สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับฟังรับชมนะครับ กรณีศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเครื่อง ว่าน้ำมันเครื่อง ยี่ห้อนั้นตัวนั้นตัวเนี้ย มันดีจริงไหม หรือว่าบางทีเนี่ยเกิดจากการที่ทางเจ้าของเองเนี่ยหรือทางร้านที่เราเข้าไปรับบริการเนี่ย เขาเติมน้ำมันเครื่องมาให้เราเกิน แล้วเราก็เลยไปคิดว่า น้ำมันเครื่องตัวเนี้ยมันดี นะอันนี้คือเป็นกรณีศึกษานะครับ ครูไม่ได้ไปขิงไปแซะไปอะไรใครนะครับ เพราะว่า ก็เจอปัญหาอย่างนี้มาอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกัน ครูยกตัวอย่างจากรถ Yamaha NMAX คันนี้นะครับ นะ Yamaha NMAX คันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติ เราจะเติมน้ำมันเครื่องกลับเข้าไป 900 ซีซี เพราะฉะนั้นในกรณีที่สมมุติว่ารถคันนี้เขามาขอรับบริการกับครูที่โรงเรียน แล้วครูเนี่ยนะครับก็ใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อ A เนี่ยตามกระป๋องที่ครูมาเขียนไว้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเอายี่ห้อน้ำมันเครื่องเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นนะครับ ครูมีน้ำมันเครื่องยี่ห้อ A ซึ่งน้ำมันเครื่องยี่ห้อ A เนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ กึ่งสังเคราะห์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Semi Synthetic แล้วมาตรฐาน SAE คือ 10W นะ40 เป็นน้ำมันเครื่องแบบ multigrade แล้วได้มาตรฐานนะครับ API ขั้น SL ได้มาตรฐาน JASO ขั้น MB นะครับ MB ก็คือใช้กับรถที่เป็นคลัตช์อัตโนมัติ เราจะเรียกว่าอะไรคลัตช์แห้งรถสายพานรถออโต้แล้วแต่ แล้วก็น้ำมันเครื่องกระป๋องเนี่ยจุ 1.0 ลิตร เพราะฉะนั้นเมื่อรถคันนี้มันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามปกติ ครูก็จะใส่กลับเข้าไปแค่ 900 ซีซี ถ้าท่านใดเคยเอารถมารับบริการกับครูที่โรงเรียน คุณก็จะได้น้ำมันเครื่องกลับไป 100 ซีซี นะเพราะว่าคุณจ่ายเงินตามจำนวนจ่ายเงินเต็มอยู่แล้วนะครับแต่ครูไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องหมดกระป๋อง มันเหลืออยู่100คือครูจะใส่กระป๋องคืนกลับไปให้ เสร็จแล้วรถเมื่อผ่านการใช้งานไปครูก็เคยพูดอยู่เสมอว่าโดยเฉลี่ย ทุกๆระยะทาง 1,000 กิโลเมตร น้ำมันเครื่องมันจะหายโดยเฉลี่ย100 ซีซี เมื่อครูเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปในรถคันนี้ 900 พอเขาขี่ไประยะทาง 1,000 กิโลเมตรพอเรามาเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมันจะหายไป 100 ก็เท่ากับว่าเหลือน้ำมันเครื่องอยู่ในเครื่องแค่ 0.8 ลิตรหรือ 800 ซีซี เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงขีดระดับสูงสุดตรงก้านวัดน้ำมันเครื่อง ซึ่งไม่ว่าจะรถเก่าหรือรถใหม่โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ารอบมันจัดมันใช้รอบสูง ยังไงน้ำมันเครื่องมันก็จะไม่ได้อยู่ในปริมาณเดิม นะขึ้นอยู่กับระยะทางในการใช้งานอุณหภูมิอากาศความเร็วการขี่ระยะทางต่อวันอะไรพวกเนี้ยมันมีหลายปัจจัย นะแต่เอาเป็นครูสรุปง่ายๆคร่าวๆว่าครูเติมเข้าไป900พอคุณขี่ไป 1,000 กิโลเมตรแล้วคุณมาเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องจะต่ำกว่าระดับสูงสุดที่ก้านวัด หายไป100 ซีซี นะ เสร็จแล้ววันหนึ่งนะครับทางเจ้าของรถเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้สะดวกมาขอรับบริการเขาขับรถใช้งานของเขาอยู่ แล้วก็เผอิญว่ารถของเขาเนี่ยมันครบกำหนด การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทางเจ้าของก็เลยเข้าไปที่ร้านซ่อมนะเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับ ทางเจ้าของนะครับเข้าไปที่ร้านซ่อม แล้วร้านซ่อมก็เอาน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B เนี่ยเปลี่ยนถ่ายให้ โดยน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B สิ่งที่เหมือนกันกับยี่ห้อ A ก็คือเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ semi-synthetic เหมือนกัน ค่าความหนืดมาตรฐาน SAE คือ 10W40 เหมือนกัน แล้วมาตรฐาน API ได้ขั้น SL เหมือนกัน ได้มาตรฐาน JASO เป็น MB เหมือนกัน แล้วปริมาณก็คือ 1.0 ลิตรเหมือนกัน นะแต่ราคาขายเนี่ยมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจ ยี่ห้อไหนดังแบรนด์ไหนดังคนฮิตติดตลาดค่าการตลาดสูงราคาก็จะแพง แล้วปรากฏว่าทางร้าน เอาน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B เนี่ยเติมใส่เข้าไปในรถให้หมดขวดเลย1ลิตร ทั้งที่จริงมันควรจะใช้แค่900ซีซี นะแต่ทางร้านเติมใส่ให้หมดเลย1ลิตรจะเหลือไว้ทำไม100ซีซีจะคืนลูกค้าทำไมเสียเวลาลูกค้าไม่รู้เรื่องหรอกเติมเผื่อไว้ก่อนอันนี้ก็แล้วแต่เหตุผลที่เราจะหามาคุยกัน พอทางร้านเติมน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B เติมไปหมดขวด1ลิตรก็เท่ากับว่ามันเกินจากมาตรฐานอยู่100ซีซี พอลูกค้าเอารถไปใช้งานขับไประยะทาง 1,000 กิโล ลูกค้าก็มาเช็คน้ำมันเครื่องเอง ก็ปรากฏว่าน้ำมันเครื่องมันก็ต้องหายไป100ซีซีถูกไหมครับ แต่ปริมาณน้ำมันเครื่องที่มันหายไป100ซีซีเนี่ยมันเหลืออยู่ในเครื่อง900ซีซี ตามมาตรฐานที่จะต้องเติมกลับเข้าไป เพราะฉะนั้นพอลูกค้าเอาก้านวัดน้ำมันเครื่องมาเช็คลูกค้าก็จะเจอว่าระดับน้ำมันเครื่องมันอยู่ตรงขีดพอดีกับก้านวัด ลูกค้าหรือเจ้าของรถบางคน ก็เลยคิดแล้วทึกทักเอาเองว่า โอ้น้ำมันเครื่องยี่ห้อ B นี่มันดีนะ เพราะว่าขี่ไป 1,000 โลน้ำมันเครื่องไม่หายไม่ยุบ ในขณะที่น้ำมันเครื่องยี่ห้อ A ขี่ไป 1,000 โลมันยุบหายไป100ซีซี เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเวลามีปัญหาตรงนี้มาคุยแล้วบอกว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้อนั้นดียี่ห้อนี้ดีครูก็ถามลงไปในรายละเอียดว่า ในกรณีอย่างเงี้ยใช้900แล้วคุณไปเปลี่ยนที่ร้านเขาเอากระป๋อง1ลิตรมา แล้วไอ้100เนี่ยคือคุณได้คืนหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้คืนมา100ซีซีมันก็เป็นไปได้2ทางก็คือทางร้านเติมหมดเลย1ลิตร หรือทางร้านเท900แต่อีก100ทางร้านไม่ได้คืนมาให้แต่ในกรณีที่ครูมาอธิบายให้เข้าใจเป็นกรณีศึกษาเนี่ยคือทางร้านเติมใส่หมดเลย1ลิตรก็เท่ากับมันเกิน เสร็จแล้วพอขับไปปุ๊บคุณมาเช็คน้ำมันเครื่องเองคุณบอกว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B มันดีว่ะเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไม่หายมันไม่ยุบมันอยู่เท่าเดิม ซึ่งครูบอกเลยว่าถ้าเป็นรถผ่านการใช้งานไปรถเก่าๆมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่เมื่อคุณใช้รถไปแล้วปริมาณน้ำมันเครื่องจะอยู่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นที่ครูมานำเสนอให้เนี่ยเป็นกรณีศึกษาเป็นความรู้นะครับนะนั้นลูกค้าหลายๆคนก็ลองไปสังเกตดูว่าจริงอย่างที่ครูว่าหรือเปล่า เขาให้ใช้900ร้านเติม1ลิตรเขาให้ใช้ 0.7 เขาหยิบขวด 0.8 เขาใส่หมดเลยแล้วเราก็เลยไปคิดเอาเองว่าน้ำมันเครื่องมันดีนะคือถ้าทุกอย่างมันเหมือนกันอย่างที่ครูยกตัวอย่างมาอย่างเงี้ย มาตรฐานอะไรเหมือนกันปริมาณเท่ากัน ราคาไม่เท่ากัน อันนี้คือคุณก็ไปพิจารณาต่อเอาเองว่า คุณควรจะใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อไหนอย่างไร นะไม่ได้ขออะไรมากครับ เริ่มต้นเลยในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย ยืนพื้นตามมาตรฐานเดิมที่ผู้ผลิตกำหนดมาก่อน นะถ้าเขากำหนดมาว่าควรจะใช้ semi เราเริ่มต้นที่ semi แต่ถ้าเกิดคุณจะขยับจาก semi ไปเป็น fully synthetic สังเคราะห์แท้100%อะไร อันนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้ามีงบประมาณพอ ถ้าอยากจะให้มันปกป้องดูแลเครื่องยนต์ได้เต็มที่ อันนั้นเราก็ใช้ไป นะครับ นั้น ที่ครูมานำเสนอเนี่ยท่านก็คงพอจะเข้าใจนะครับ ว่าสรุปแล้วที่ครูอธิบายมาเนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้อ B มันดีกว่ายี่ห้อ A นะครับ สาเหตุเพราะเติมเกินไปมันเลยมีความรู้สึกว่าเมื่อขี่ไป 1,000 กิโลแล้วเนี่ย น้ำมันเครื่องมันไม่หายไป จะได้เข้าใจชัดเจนอย่างถูกต้อง โอเคนะครับ นั้นก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ